ครับ เอฟ ซี ครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องหญิงนะครับผม นี่มาอีกแล้วครับผม งานนี้ ไม่ทันครับ นู่นกับข่าวโป๊ะไปดูเด็กๆก่อน เด็กๆ เข้าที่กำบังมาเร็วมา มาเร็วลูกมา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 เร็วเนี่ยหนูน้อยมาเร็วโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ มานี่มาเร็วมามาดีๆมามา เร็วพาลูกเข้ามา อืมครับ เอาเด็กๆเข้าหลุมหลบภัยก่อนครับผม บังเกอร์บังเกอร์ แน่แน่ โอ้ดีดีไปนอนตรงไหนมาเอาเอาเอาลุย เอา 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 อืม อืม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมพ่อสุชาติใช่ไหมครับผมถ้าจำไม่ผิดเนาะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดแต่ผิดก็ขอไปด้วยนะครับผมนะ เอฟ ซี ที่น่ารักของเด็กๆนะครับผมแกบอกว่าแกเลี้ยง ปันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ของแกห้าตัวหรืออะไรนี่เลยนะ อ่า ดีดีเกิดก่อนนะครับของแกเกิดทีหลัง อ้วนตวนจำมั่มเห็นแกบอกเนาะบอกเบาตูน แล้วก็มาคอมเมนต์ในจองเดียนะครับแกฝากเงินมาซื้อ ยาเทียมอีกหนึ่งชุดครับผม อีกหนึ่งพื้นนะครับพอได้สลับกัน และก็นมแพะด้วย ใช่ไหมนี่เด็กๆก็กินอยู่นะนมแพะ นมแพะกระป๋องแรกนะครับปานางชง <laughs> ทีเดียวเกือบหมด <laughs> นี่เลยกระป๋องลูกเดียวต้องชงเองปานางปานางชงไม่เป็น ปานางเอาแบบเข้มข้น เข้มข้นเสียเหลือเกิน <laughs> เอาทำไมทำไม อ่าอ่าเริ่มทำไมน้องปีนมานี่ อ่า พ้นมาตุ้มหนึ่งนะครับเกือบเอาไม่ทันครับแล้วก็หายไปเสียแล้ว พอดีครับในโอกาสพาเด็กๆเก็บ อืม นี่ลุงเดียล้างไว้สะอาดแห้งนะครับ แล้วก็ไม่ปูนะครับผมนะตากไว้ เดี๋ยวตอนเย็นๆก่อนนอนกับคอยปูทีเดียวครับเพื่อว่าเขาอึใจนะครับผมนะ อึใจก็คอยล้างอีกทีแล้วก็ให้แห้งแล้วคอยปูนะครับ ดีๆรู้สึกว่าดีๆจะเจ็บแล้วใช่ไหมลูกดีๆฮะ สงสารดีๆเลยกัน โอ้หอมแก้มแม่เหรอหอมแก้มแม่เหรอ หอมแก้มแม่เหรอ อืม ตัวเล็กกินไม่ทันเหรอ อ๋อเข้าแทรกเขาไม่ได้ ช็อกโก้นี่ไม่ต้องห่วงครับผมวัวนาเก่งแม่งจ้ามตัวเลยครับสุดยอดนานนานกินเท็จ ช็อกโก้ได้ตรงท้ายังมีแลบลิ้นใส่เขาอีก พอได้แล้วไปสงสารแม่หาที่หลับที่นอน ให้แม่นอนบ้าง เกี่ยวกันแล้วครับ ยังไงอีกยังไงอีกกินแล้วยังโวยวายอีกอะ ดูดูกับ อะยังไงอีกอ่ะ อะ อ่ะดูดูดูกับไปอ่ะ อ่าอ่า อ่า อ่า อืม อืม นู่นเขาเล่นกันนู่นตัวอื่นเขาเล่นกันนู่น หาหลับหานอนบ้าง ดูดูดู ดู ก็นั่นน่ะแม่อยู่แล้วอ่ะนะจะอ่ะ นะลุงเดียไม่ใช่แม่นะทำไมอ่ะ ดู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  อ่า นี่นั่นน่ะแม่มาแล้วนั่นก็นอนเล่นอยู่กับแม่สิฮะ โวยวายทำไมอ่ะ อ่าโวยวายทำไมอ่ะ หืม ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ อะ ยังไงอ่ะ ประตูนู่นประตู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  นี่นี่ต้องนำใหม่นี่นี่นี่ประตูอยู่นี่มาเร็วมา นี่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 มาทางนี้นี่ <laughs> โอ้ยมาทางนี้นี่มาออกมาเร็ว เออ เอาออกมา เรียบร้อยเด็กๆอยู่ด้านนอกว่านะครับผมนะปานางกลัวว่าจะวิ่งไปถนนก็ไม่กล้าไปแล้วครับเด็กอายุ อ่อนๆแบบนี้ครับแค่เดิน อยู่ใต้ท้องรถแถวนี้แล้ว รถก็ไม่ได้เลื่อนเคลื่อนตีไปไหนนะครับ จังก็ปล่อยก็เดินเล่นอยู่แถวๆนี้แหละตำรวจบางตัวก็ วิ่งออกไปอึข้างนอกนะครับผมนะก็ไม่อึข้างในนะ นู่นนี่นะครับ ฉลาดครับผม ปล่อยเขาไปเขาเรียนรู้เนาะ ทำไรทำไร ทำไร <laughs> ฝนตกมาตูมเดียวครับผมหายไปแล้ว หายไปแล้ว ลมนะครับ ลมพาไปหายไปหมดแล้วนะครับผม ตกให้วิ่งเก็บผ้าครับผม <laughs> ปานางวิ่งไปเก็บผ้าตะกี้ ลงเดียวผ้าใบที่บ้านลงนะครับพอเอาผ้าใบลงเสร็จเรียบร้อยวิ่งมาเด็กๆฝนหยุดแล้ว แห้งแล้วนะครับผมนี่ หญ้าเทียมแห้งแล้วแต่เรายังไม่ปู ไปทำไรทำไรในหญ้า ฮะ ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว นี่ เร็วลุกขึ้นมา เร็วเร็ว นี่นี่ นี่ แม่อีก อ่ะ ไปกวนอะไรแม่อีกอ่ะ อ่ะ อ่ะ ไปกวนอะไรแม่อีก หืม <laughs> ไปไหนกันมา ไปไหนกันมาโอ้นี่ ตามไปไหนกันมา ฮะ นี่ยังกับจับปูใส่กระดงครับ ยังกับจับปูใส่กระด้งครับผม เอฟ ซี โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ ฝนหยุดไปแล้วมาตุ้มเดียวครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม